ลูกหลานนั่งประจำที่ วันนี้คณะสัตยาญาติโยมทางไกล ได้ส่งเสบียงอาหารถวายพระสงฆ์ วัดป่านาคำน้อย คุณสิริวัลคุณสุภาวดีอึ้งรังสีจังหวัดปัตตานี อุทิศส่วนกุศลนายชาย ชัยพร นายยังอาชนะชัย ธนพลเนตรทรายพิชิตอัมภัยพลพิชิตกุล เยาวนาถ จึงรุ่ง ฤทธิ์ จังหวัดชลบุรี นายพระไทยวีรวิทยาเชษฐ์ นางสาวสุ ชัญญยาอัฏฐากร ทำบุญอุทิศแด่ คุณพ่อสุรชัย วีรวิทยาเชษฐ์ อืม ให้ได้บุญได้หลายศรัทธาญาติโยมลูกหลาน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรม สิบสาม ค่ำเดือนเจ็ดปีมะเส็ง พระในวัดของเรา ห้าสิบหก รูป ขณะนี้ แล้วก็ลงมาฉัน สี่สิบเจ็ด วันนี้พระงดฉัน เก้า รูปนะ แล้วก็วัน วันพรุ่งนี้นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งทางใกล้และทางไกล หลวงพ่อจะได้ ออกไปฉัน บิณฑบาตฉันเช้าที่อุดรมีงาน วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกแปด งานวางศิลาฤกษ์ สำนักงานศูนย์อนามัยที่แปดสามพร้าวนะ ที่สามพร้าวที่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรนะ ก็จะมีการวางศิลาฤกษ์บิณฑบาตฉันเช้า ที่ศูนย์อนามัย หลวงพ่อกับพระสงฆ์ทั้งหมด พระสงฆ์ในวัดของเราสองรูปนะ มาจากถิ่นอื่นอีก เจ็ดรูป ได้บิณฑบาตฉันเช้าที่อุดร ที่ ศูนย์อนามัยวางศิลาฤกษ์และเสร็จแล้วก็คงจะกลับมานะลูกหลานนะ เพราะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นวัน เอ่อเป็นวันอุโบสถ เพราะวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันอุโบสถของพระ หลวงพ่อคงจะกลับมา เพราะว่าเป็นวันที่พระสงฆ์ในวัดของเราก็ มากมายหลายองค์พระใหม่ด้วย หลวงพ่อคงจะมาทำความเข้าใจมาอบ มาแนะแนวแนะนำสำหรับพระใหม่ วันที่ยี่สิบห้าเป็นวันพระเป็นวันอุโบสถ วันที่วันที่สิบสามวันที่วันที่ยี่สิบ ที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็น สิบสามค่ำแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสี่ สิบสี่ค่ำวันที่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นวันพระ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็จะทำบุญ ครบรอบ ครบรอบวันตั้ง โรงพยาบาลอุดรธานี ครบรอบเมื่อกี่ปีนะนะ วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนหกแปด ก็คงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่โรงพยาบาล ศูนย์อุดร คงจะมีพระในวัดของเรา พอติดตามจากนั้นก็คงจะเป็นพระครูบาอาจารย์มาจากต่างถิ่นนะ มาร่วมกัน ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนศรัทธาญาติโยม ลูกหลานเมืองอุดรนะ วันที่ยี่สิบสี่และวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยวางศิลาฤกษ์สำนักงานศูนย์อนามัยที่ยี่สิบเจ็ด โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เนี่ยนะหลวงพ่อ ลูกหลานนะศาสนกิจของหลวงพ่อไม่ใช่จะอยู่ในวัดนะ <laughs> อยู่ข้างนอก ก็มี แล้วเมื่อวาน เมื่อวานตอนเช้าก็ฝนตกลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม บิณฑบาตโอ้อีลุงตุงนัง แต่พอสายขึ้นมาก็ฝนก็ไม่ตกนะ ไม่ตกทั้งวันเมื่อคืนในฝนตกบ้างนิดหน่อย แต่ว่าถ้าจะว่าไปฝนปีนี้ก็รู้สึกว่าเข้าค่อนข้างดีนะลูกหลานนะ ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ถึงกับแห้งแล้งก็ไม่ถึงกับดีดีดีมากนะ แปลว่า ถ้าจะว่าไปเถอะพอดีพอดี สำหรับทำไร่ทำนา ในถิ่นในถิ่นในถิ่นอุดรนะ แต่ถิ่นอื่นไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> พอมันแล้งเป็นจุดมันท่วมเป็นจุดเหมือนกันนะโลก วัฏสงสารใบนี้นะ มันไม่สม่ำเสมอนะ <coughs> บางที่หนึ่งก็แล้งที่หนึ่งก็ฝนตกที่หนึ่งก็น้ำท่วมที่หนึ่งก็ไม่มีไม่มีฝน ไม่มีน้ำมันเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นนะ แต่ถึงยังไงหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาของพระลูกพระหลานกันเน้นหนักเรื่องนี้นะพระลูกพระหลานเข้ามาเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ เรียนรู้การเรียนรู้วิชาอีกแขนงหนึ่ง ในหลายแขนงในโลกวัฏสงสาร ในมหาวิทยาลัยเขาก็มีหลายแขนง แล้วก็ลงล่ำโรงเรียนอีก วิทยาลัย ปวส ปวช อีกหลายแขนงอีก จากนั้นก็มีการสอนวิชาแต่ละแขนงอีก ความชำนิชำนาญ วิชาในโลกที่สอนไม่มีไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะ มีมากมาย แต่วิชาทุกแขนงให้ลูกหลานสังเกตดูสินี่ หลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงปู่หลวงตาในสังเกตเลย ได้สังเกตดูว่าวิชาทุกแขนงในโลกนะมีแต่เรียนออกไปข้างนอกนะลูกหลานนะ วิชา professor คนนี้ด็อกเตอร์คนนี้เขียนตำราขึ้นมา ต่อแขนงนี้ ก็เรียนต่ออีก พอเรียนแล้วคนนี้รู้มีความรู้เหนือกว่าเรียกว่าแง่มุม แง่มุมที่จะต้องได้ศึกษาก็เขียนออกมาอีกวนกันเรียนอีก ไม่รู้กี่แขนงไม่รู้กี่แง่มุม ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ไม่มีที่สิ้นสุด เรียนไปเท่าไรก็ยิ่งกว้างขวางวิชาในโลกนะ แต่ละแขนงนะ วิชาวิชาแขนงเกษตรศาสตร์ก็เถอะนะ เรื่องว่าธรรมศาสตร์ก็เถอะ เรื่องกฎหมายเรื่องวิชา แต่ละแขนง ไม่มีที่สิ้นสุดแต่วิชาของพุทธศาสนาก็เป็นวิชาหนึ่งอีกเหมือนกัน แต่วิธีวิชาพุทธศาสนาเนี่ย พอเรียนไปแล้วเรียนเรียนเรียน ไปศึกษาไปพอเข้าใจแล้ว มันย้อนเข้ามาหาตัว ตัว ตัวคิดได้ไหม แต่วิชาทางโลกไม่มีหรอกไม่มีเรื่องพุทธแบบพุทธศาสนาไม่มีมีแต่เรียนไปข้างหน้า แต่วิชาของพุทธศาสนาพอเรียนเข้ามาแล้วย้อนเข้ามาใครเป็นคนคิดวิชาตัวนี้วะนะ พระพุทธเจ้าว่าใครเป็นคนคิดวิชาตัวนี้ขึ้นมาวะนะ ย้อนเข้ามาหาตัวตัวคิดนะนะ ตัวที่ ตัวความคิดนะ แต่ว่าทางวิชาทางโลกเขาเนี่ยเขาย้อนมาหาแต่ถึงสมอง แต่ถึงสมอง แต่วิชาของพระพุทธเจ้าวิชาของพุทธศาสนาย้อนมาหาตัวใจ บอกว่าสมองเป็นเครื่องใช้เป็นเครื่องใช้ของใจ ไม่ใช่ตัวจริง ตัวที่รู้จริงๆคือใจคือตัวมโน ตัวนี้แหละ แต่วิชาทางโลกเขา ย้อนมาถึงมาถึงแต่สมอง สมองปั่นป่วนสมอง ไม่ดีสมอง มีกระทบกระเทือน แปลว่าไปไม่เป็นการการศึกษา แต่ลองของหลักของพุทธศาสนาท่านไม่อยู่ไม่อยู่ในสมองท่านมาหาใจอีก ท่านว่าสมองเนี่ย สมองเนี่ยเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ เราจะว่า คอมพิวเตอร์มันเสีย มันปั่นป่วน เราจะว่าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นั้น เสียหายไปด้วยก็ไม่น่าจะถูกใช่ไหมล่ะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์มันเก่งอยู่ แต่คอมพิวเตอร์ที่ใช้น่ะมันใช้ไม่ได้ มันรวนนะ มันแท้งมันแท้งมันแท้ง มันแห้ง แค่พอ มันไม่ไป แต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยเก่งอยู่นะ มันก็ต้องหาหาช่างซ่อมใช่ไหมล่ะ หาช่างซ่อมซ่อมคอมพิวเตอร์ ถ้าหาว่าซ่อมไปซ่อมมาซ่อมไม่ไปไม่มา <laughs> มันก็ตายเป็นเหมือนกันนะคอมพิวเตอร์ถึงจะซ่อมกันนะ มันก็หมดสภาพของมันเหมือนกันซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ขึ้น แปลว่าตายคอมพิวเตอร์ตัวนั้นตาย อันนี้ก็ลักษณะอันนี้ก็ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่หลักของหลักของพุทธศาสนาเนี่ย การพิจารณาธรรมะเนี่ยต้องพิจารณาไปพิจารณาร่างกาย พิจารณาการเหตุผล ที่แรกก็ฉายไฟไปข้างหน้าก็จริงอยู่ ฉายไฟไปข้างหน้า เรามีกระบอกไฟฉายใช่ไหมล่ะ มีกระบอกไฟฉายเราฉายไปไปเห็นช้างไปเห็นม้า อย่างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ภูผาป่าไม้ ตึกลานบ้านช่องคู่คน มีมากมายที่เราฉายไปแต่ไหนก็ยิ่งเห็นมากใช่ แต่ท่านี้เรา เวลาของพุทธศาสนาเอ๊ะ ก่อนที่จะไปเห็นมากอย่างนั้นมันออกมาจากไหนวะสายไฟนะหัวไฟเนี่ยมั้ย ไฟเนี่ยมันออกมาจากไหนวะนะ ก็มองก็มาหาหัวเทียนไฟฉายใช่ไหมล่ะ พอหัวเทียนไฟฉายมันออกมาจากจุดนี้วะก่อนที่จะไปเห็นจุดนั้นนะ ดับฮะ ดับ ดับหัวเทียนไฟฉายใช่ไหม ก็รู้รู้ไทยทั้งหมดว่าอืมเรื่องทั้งหลายมันออกมาจากจุดนี้ทั้งหมดนะ นี่แหละ ออกมาจากหัวเทียนไฟฉายไปเห็นที่ต่างๆมันมาจากจุดนี้นะ <coughs> นี่แหละ เรื่องพุทธศาสนาถึงจะเรียนย้อนไปย้อนมาให้พิจารณา <coughs> ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ <coughs> เรื่องปริยัติเรื่องปฏิบัติเรื่องพระสูตรเรื่องพระวินัยเรื่องพระอภิธรรม ทั้งหลายทั้งปวง แต่พอย้อนไปย้อนมาก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือตัวนามธรรมคือจิตใจออกไปจากจุดจุดนี้ทั้งหมด ออกไปจาก มโนนะมโนคือตัวผู้รู้คือตัวนามธรรม เรื่องนี้เป็นตัวนี้เราเป็นตัวใหญ่ ก็เลยประมวลลงมาเลย พระพุทธเจ้าเลยประมวลลงมาเลย มโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ นี่แหละหลักของพุทธศาสนาย้อนมาหาจุดนี้นะพระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ไม่ได้เรียนไปทางอื่นเรียนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจใจตัวนี้แหละ เป็นผู้ไปคิดไปโลภไปโกรธไปหลง ไปมีราคะโทสะโมหะ มีอะไร ออกไปจากจุดนี้ทั้งหมด ถ้าเรารู้จุดนี้เข้ามาแล้วย้อนเข้ามาหาจุดนี้แล้ว ดูจุดนี้แล้ว การโลภโลภไปเพื่ออะไร รักไปเพื่ออะไรหลงหลงไปเพื่ออะไร ใช้ปัญญาใช้สติใช้ปัญญากันกรองไตรตรองในความความรู้สึกนึกคิดนั้น ในสติปัญญาในจุดนั้นที่มันออกมาในจุดนั้นมันมีความหมาย มันมีประสงค์อะไรมันได้ประโยชน์อะไร จากนั้นก็พิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วก็ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันออกไปเนี่ยมีแต่มีแต่สมุทัย มีแต่ทำให้ให้ทุกข์เกิดเท่านั้นน่ะ มีแต่ขนทุกข์มาใส่ใจตัวเองเท่านั้นแหละ ก็มองดู สมุสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ในทุกข์เกิด ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะทุกข์มันเกิดขึ้นมาอะไร เออ พอทุกข์ขึ้นมาเกิดอะไรเพราะสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดนะ ในเมื่อเกิดแล้วก็ต้องใช้ หาวิธีการแก้ไขคือมรรค มรรคะ ที่มันเกิดขึ้นมาด้วยด้วยเหตุอะไรต้องมองหาเหตุนะพอมองหาเหตุก็แก้หาแก้ไขที่เหตุ มันมีเหตุที่ก่อนมันจะมีผลอย่างนี้ มามองหาเหตุพอมาพอมองหาเหตุแล้วก็มีมาผล พอแก้แล้วก็มรรค ก็นิโรธ ก็คือความรู้แจ้งเห็นจริง จากนั้นก็ รู้แจ้งเห็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายจิตใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส จากอาสวะกิเลสกิเลสมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ตรงนั้นนะตรงผู้รู้ตัวนามธรรมตัวจิตใจนั่นนะ มันไม่ได้อยู่ในที่อื่นที่ไกลเลย ที่ทำให้โลกหรือยุ่งเหยิงวุ่นวายทุกวันนี้ออกมาจากใจทั้งหมด พอออกมาคิดออกมาแล้ว <laughs> มันมีกิเลสคิดมันโลภก็อยาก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  มีอะไรก็อยากได้ทั้งหมด เออไม่รู้จะเอาไปทำไมมากมายนักหนาโลภมันโลภไม่มีที่สิ้นสุดให้ลูกหลานนะ เออ ท่านยังเปรียบเทียบในพระไตรปิฎก พญามันทาตุราชเนี่ยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองแผ่นดินทั้งแผ่นดินว่างั้นนะ ตั้งแต่ประเทศที่ไหนขี่ยนต์แก้วไปกูยนต์แก้วก็คงจะเป็น เครื่องจักรเครื่องยนต์ <coughs> เรื่องเครื่องบินในลักษณะนี้มันคำว่ายนต์แก้วสมัยนั้น เครื่องยนต์แก้ว เหาะไปในทิศทั้งสี่ได้ ไปที่ไหนเขาก็ยกเมืองให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพราะเขาไม่มี ยกให้พระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้มีศีลมีธรรมปกครองโดยธรรม เมื่อพระเจ้าจักรพรรดิอยู่เกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งไหนก็เกิดขึ้นมาสมบูรณ์บริบูรณ์หมด บ้านเมืองมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข บ้านเมืองไม่มีกุญแจไม่มีไม่มีลูกกลอน <laughs> เพราะไม่มีขโมยใช่ไหมไม่มีโกลูกลูกกงเหล็ก เหล็กดัดไม่มีเพราะงั้น คล้ายๆว่าไม่มีขโมยไม่มีโจรไม่มีขโมยอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขยุคพระเจ้าจักรพรรดินะอันนี้ในตำรานะท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะ <coughs> ตอนเราก็ไม่ได้ยุค หลวงพ่อก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นใช่ไหมอันนี้ท่านพูดตามตำราเราก็พูดตามตำรานั่นนะ แต่ท่านี้กับพระเจ้าจักรพรรดิพญามันทาตุราชเนี่ย ปกครองในเมืองมนุษย์โอ้ร่มเย็นเป็นสุข พระอินทร์อยู่บนสวรรค์ก็เลยเออ พญามันทาตุราชเป็นผู้มีคุณธรรมวะ ควรจะ <coughs> เชิญ พระเจ้าพันมันทาตุราชขึ้นมาอยู่สวรรค์ด้วย พระอินทร์ก็บอกว่าพระอินทร์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ก็ พระอินทร์ก็เป็นผู้ครอบครองทั้งหมดใช่ไหมล่ะ เป็นเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย พอเสร็จแล้วพญามันทาตุราชก็ พระอินทร์ก็ลงมาเชิญเอามาตรีเทพบุตรมาเชิญขึ้นไป ขึ้นไปก็ไปพบคุยกันเออเอา มาอยู่สวรรค์ด้วยกันวะ เราจะแบ่งสวรรค์ให้ครึ่งหนึ่ง พระอินทร์ใจดีนะ พญามันทาตุราชเนี่ยอยู่ในโลกแล้ว ทั้งโลกทั้งโลกกับปกครองทั้งโลกได้อยู่แล้วใช่ไหม ชอบจักรวาลที่ไหนก็เป็นที่ของพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหมด มันทาตุราชทั้งหมด ขึ้นไปสวรรค์พระอินทร์ก็แบ่งให้ครึ่งหนึ่งอีก พระอินทร์เอาครึ่งหนึ่ง ต่อมาพระพญามันทาตุราชมันคนมีความโลภในใจใช่ไหม ในเมืองมนุษย์ก็โลภพอสมควรอยู่แล้วก็ไม่มีใครเห็นแต่ขึ้นไปบนสวรรค์มัน เออ เราจะมาทำเอาทำไมวะ เออ เอาสวรรค์ชั้นครึ่งชั้นเนี่ย เออถ้าเราฆ่าพระอินทร์ใช่แล้วเราก็ได้ได้ได้ครองสวรรค์ทั้งชั้นเลยเนี่ย อ๋อได้วันนี้จิตใจเป็นกุอกุศลนะได้จิตใจเป็นบาปเป็นอกุศล จิตใจจะฆ่าพระอินทร์อีกต่างหากนะ ผลที่สุดก็เลยวางแผนฆ่าพระอินทร์ มันฆ่ามันฆ่าบาปฆ่าบุญบา บาปบาปมันฆ่าบุญมันฆ่าไม่ได้เลย เออพอมันบาป มันจะคิดฆ่าบุญมันฆ่าไม่ได้ เออ บาปตัวนี้มันก็เลย ย้อนทับมาหาตัวเองเลย <laughs> เออบาปอกุศลตัวนี้มันย้อนมาหาทับ มาหาพญามันทาตุราชเลย เออ ตกก่อนจิตร่างกายของตัวเองสดใส ที่พักพาอาศัยก็รู้สึกว่าแจ่มใส แต่นี้พอบาปกรรมตัวนั้นเข้ามาเท่านั้นนะ เครื่องทรงทั้งหลายก็เศร้าหมองเหงื่อก็ออกเหงื่อออกในร่างกาย ผลที่สุดโอ้ข้าเลย ถ้าเป็นลักษณะนี้ข้าต้องหมดหมดบุญ ข้าจะต้อง ตกจากสวรรค์แน่ๆนะนะ บาปกรรมฮะ บาป บาปพญามันทาตุราชเล่นงานนะ เพราะความโลภของตนเองความโลภไม่มีประมาณใช่ไหม ผลที่สุดก็เลยพญามันทาตุราชเลย ตกจากสวรรค์เลย <laughs> ตกจากสวรรค์ลงมา ลงมาก็ เพราะมีคนมีบุญบุญก็รองรับอยู่งั้น บุญที่ยังเศษยังเหลืออยู่ รองรับพญามันทาตุราช พอลงตกมาลงในสวนอุทยาน ตกในสวนอุทยานเนี่ย ทีนี้ก็ นายอุทยานก็ไปเห็น คนตกอยู่ในสวน คล้ายๆไม่รู้นะเป็นใครวะ เดี๋ยวเอ้ย <coughs> อุทยาน เข้าไปบอกพระเจ้าแผ่นดินไป ไปบอกพระเจ้าแผ่นดินว่า พระเจ้าปู่พระเจ้าทวด เดี๋ยวนี้อยู่ที่อุทยาน เขาไปบอกไป ทีนี้ก็ อุทยานกับตาลีตะเหลือกเขาไปบอกไปทูลพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินก็มา มาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นพระเจ้าปู่พระเจ้าทวดพอไปอยู่สวรรค์อายุยืนใช่ไหมล่ะพวกที่ตายไปแล้วกี่คนแล้วใช่ไหมอยู่ในเมืองมนุษย์นะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเราคือพญาพันธาตุราช พอโอ้ใช่ตามประวัติศาสตร์ตามประวัติศาสตร์ก็ทราบข่าวว่า พระพระเจ้าพันธาพันธาตุราชหายไป ขึ้นไปอยู่สวรรค์ โอ้เป็นท่านนี่เหรอนะใช่ เอาท่านอย่างนั้นก็ขอท่านครองราชย์ ขอทูลเชิญไปครองราชย์ ท่านบอกเอ้ยพอละ ให้ประกาศนะ ให้ประกาศ ให้ประกาศในสี่มุมเมืองเลย บอกว่าพญามันทาตุราช เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองแผ่นดิน ในทิศทั้งสี่เป็นของพระเจ้ามันทาตุราชทั้งหมด จนพระอินทร์เชิญทูลเชิญขึ้นไปบนสวรรค์ ไปเป็นพระเจ้า เป็นครองไปครอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่พญามันทาตุราชยังมีความโลภอยู่ จะฆ่าพระจะฆ่าพระอินทร์อีก จนได้ตกลงมาจากชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปประกาศไป ประกาศอย่างนี้แหละ ขายหน้าพระเจ้าพระเจ้าแผ่นดิน ทำไมความโลภจะไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะ ก็ยังดีนะหลวงพ่อว่า พญามันทาตุราชยังยอมขายหน้าตัวเองใช่ไหมตรงคนคนทำความชั่วไม่ชอบขายหน้าตัวเองนะมีแต่ปิดเอาไว้ใช่ไหมล่ะ พญามันทาตุราชเป็นปราชญ์ใช่ไหม เป็นปราชญ์ยอมขายหน้าตัวเอง ประกาศให้โลกทั้งหลายได้รู้ว่าความโลภไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่ความอยากอยากอยากในเมืองมนุษย์แล้วยังไม่พอไปสวรรค์ได้ ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังไม่พออยากจะฆ่าพระอินทร์อีกต่างหากนะ นี่แหละความโลภไม่มีที่สิ้นสุดนะอันนี้แหละคิดความโลภจุดที่มันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหนความโลภอยู่นี่ มันออกมาจากหัวใจนะ เออมันพอกพูนจากหัวใจ กิเลสความโลภก็ดีหนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้ว ความโลภอื่นๆที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญมากขึ้นเหตุนั้นควรละตั้งแต่แต่ที่แรก ถ้ามันสิ่งที่มันไม่ดีความโลภที่สิ่งที่มันไม่ดีโลภไปเพื่ออะไรสิ่งที่มันไม่ดี รีบตัดแต่ที่แรก เออนั่นแหละ ท่านว่าปราดนะ รีบตัด เหมือนกับไฟที่มันก่อน้อยๆแล้วก็รีบตัดมันซะแต่เริ่มต้นนะ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากมายหลายแง่แง่มุมให้พวกเราท่านทั้งท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษานะ สรุปแล้วก็คือ หลักของพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้สอนไม่ได้สอนแบบวิชาทางโลกเขานะอันนี้อันนี้ก็ให้ศึกษานะ อันนี้เป็นแนวความคิดหลวงพ่อเป็นผู้ชี้แนะชี้นำชี้แนวให้ฟังว่า ตามความเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อมั่นใจว่า หลักของพุทธศาสนาสอนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจคือตัวนามธรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องตัวใหญ่มากที่สุดของการเป็นอยู่ แต่วิชาทางโลก มีแต่เรียน เรียน ติดต่อหนอกแขนงไปเลยไปมีที่สิ้นสุดนะ อันนี้ก็เป็นแนวความคิดให้กับศรัทธาญาติโยมพระลูกหลานทั้งหลายได้ศึกษานะตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะสิเดเนอร์ สัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมา นุภาเวนัสสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุรา มาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภา ชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา สัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัต สัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุก ข้าพยาเวลาโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสสะสยสิทธิ ลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริงอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยะสวาสตวัตสาจะอายุจะเชวเศรษฐีภาวันตุเตภวตุสัพ กาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ ข้าลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา